สวัสดีครับผมพบกับพ่อบ้านเล่นเกมอีกแล้วนะครับ ก็ไม่ได้เจอกันมาสักระยะหนึ่งเลยนะครับ ช่วงนี้ก็พอดี มีเกมมาแนะนำ เล่นเพลินๆนะฮะชื่อเกมว่า EvoPop นะครับ อันนี้ก็เป็นหน้าตาของตัวเกมนะครับ ส่วนลิงก์ดาวน์โหลดเดี๋ยวผมจะทิ้งไว้ให้ใต้คลิปเช่นเคยครับ เดี๋ยวเราไปดูในเกมกันเลยแล้วกันนะครับ อย่ารอช้านะฮะอันนี้เป็นตัวผมนะครับ ตัวผมเป็นสีแดงนะครับ นี่เป็นด่านนะฮะด่านก็น่าจะสุ่มมาให้นะครับ มีเวลาอยู่ด้านบน นะครับ นี่เป็นตัวละครของเรานะครับ สีแดงๆนี่แต่ละตัวก็จะมี skill ที่แตกต่างกันออกไปนะฮะ นี่ดูด้านล่างนะครับ ด้านล่างจะเป็น gauge ให้เราใช้ skill เราก็กดค้างนะครับ ท่าหนึ่งของตัวสีแดงจะเป็นการแยกร่างออกมานะครับ มาดูท่า2กันบ้างนะครับ ท่า2จะเป็นการ ดันนะครับ กระโดดออกไปแล้ว ตัวจะถูกทำลายลงเรื่อยๆนะฮะ ตอนนี้ผมขอฟันตัวนี้หน่อยแยกร่างเป็นตัวเล็กๆนะฮะ เป็นความสามารถของแต่ละตัวก็ไม่เหมือนกันนะครับ แต่ละสีนะครับโดยตัวอย่างตัวนี้อย่างตัวสัตว์ประหลาดนะฮะ skill ที่3จะเป็นการตั้งครับ นี่ นะครับ เดี๋ยวดูกันนะครับว่ามัน มีประโยชน์อย่างไรนะฮะ ดีดนะครับ ส่วน skill นี้เป็น skill แม่เหล็กนะครับ เป็น skill ดูด ให้เขาเข้ามาหาเรานะครับ แต่ตัวเราก็จะแตกนะครับ เราก็รับเขาไม่ไหว ดูดอีกครับ จากที่ผมดูเกมนี้มัน จริงๆผมก็ยังไม่ค่อยเข้าใจ กฎที่มันแท้จริงนะครับนี่ต้องขออภัยนะครับ แต่คือเราต้องเอาชีวิตรอดให้เหลือ คนสุดท้ายนะฮะ <laughs> นะครับ โดยพอมันหมดเวลานะครับ อันนี้ผมเพิ่งเล่นนะครับ ถ้าผิดพลาดยังไงต้องขอโทษนะ น้ำข้างล่างครับเห็นน้ำไหมครับ มันจะขึ้นมาขึ้นมาขึ้นมาเรื่อยๆนะครับ แล้วถ้าใครรอด อยู่สูงสุดอะ อยู่สูงที่สุดนะครับ ถึงแม้ว่าตัวจะเยอะขนาดไหน แต่ถ้าเรารอดสูงที่สุดเราก็ชนะนะครับ นึกออกไหมครับ ตอนหลังผมตั้งเงี้ย เนี่ยผมตั้งให้ผมอยู่สูงที่สุดนะครับ นี่ผมลองดูดเขาเข้ามานะครับ เดี๋ยวลองดูนะทุกคน ตรงนี้น่าจะเป็นตำแหน่งที่สูงที่สุดนะครับ เดี๋ยวเปิดเสียงให้ฟังนะครับ อ๋อ นี่นะครับ นี่ทางนี้เขาก็สูงเหมือนกันนะครับส่วนฝั่งด้านซ้ายเป็นตัวนะครับ ผมลองตั้งตรงกันนะครับ ตั้งตรงไปเรื่อยๆนะครับผม ตอนนี้เหลืออีก 8 7 6 ตอนนี้น้ำเริ่มท่วมขึ้นมาแล้วครับ สังเกตด้านล่างนะครับ แต่ผมก็ไม่แน่ใจนะครับว่าผมจะชนะไหม ผมเก็บเกรดไว้ได้เยอะพอสมควรแล้วนะครับ โอ้เขาสูงกว่านะครับ เรียบร้อยฮะแพ้นะครับผม ทางนั้นเขาตั้งได้ดีกว่านะครับ อันนี้ก็จะเป็นการเล่นเกมนะฮะ น่าจะประมาณนี้นะฮะ นี่แล้วก็จะมี shop นะฮะ ร้านค้าด้านซ้ายมือนี่ก็เข้ามาดูกันได้นะครับ ก็มีการเติมเงิน มีการ ซื้อ มีไอ้นี่ด้วยนะครับ Valor Pass นะฮะ นี่ผมพาไปดู Valor Pass นะฮะ โอ้โห นี่เป็นไงครับ ก็ด้านบนก็เป็นการเล่นแล้วก็รับของไปเรื่อยๆนะครับ ด้านล่างก็จะต้องเติมเงินแล้วปลดล็อก ซึ่งเป็นเกมที่ มัน สนุกนะครับ เกมนี้สนุกนะครับ ลองไปเล่นดูมันเป็นเหมือน ใช้ความคิดเหมือนกันนะครับ นี่ ตอนนี้ผมเพิ่งมี2ตัวนะครับ ตัวละครนี่ก็จะมี นี่ฮะ skill ก็จะแตกต่างกันออกไปนะครับ ในการอัปเกรดโดยใช้เหรียญนะครับ นี่ฮะ ตัวนี้เป็นตัวแรกที่ทุกคนจะได้ ก็จะมีการอัพ skill ต่างๆขึ้นมา เดี๋ยวเราไปดูตัวสีน้ำเงินกันบ้างนะครับ ว่ามีทีเด็ดอะไรบ้าง ตัวนี้ผมได้อัพไว้เลเวล3แล้วนะครับ เห็นไหมครับ สีเหลือง 3/5 นะฮะ ไปลุยกันเลย ตรงนี้ก็จะมีเกจด้านบนนะครับ เป็นรูปสายฟ้าเล่นได้10ครั้งอะไรอย่างนี้นะครับ เล่นครั้งหนึ่งแล้วก็จะใช้ energy 1 1นะครับ นี่ น่าจะเป็น player นะฮะ ดูจากทรงแล้ว เราจะใช้เกจด้านล่างนะครับ มีเลข3เลข3เลข5เลข4นะครับ อันนี้ผมใช้ได้แค่4 skill นะครับ ดูท่าแรกกับตัวสีฟ้าครับ ตัวแรกของเรา แยกล่างออกมา อันนี้โบเบะโบเบะนะครับ ท่าที่2ก็เป็นขยายตัวใหญ่นะครับ ขยายไปครับ นี่ครับ ลากไปเกจด้านล่างเราก็จะลดไปนะครับทุกคน สนุกครับ สนุก สนุกครับ สนุกเกมนี้เนี่ยผมเล่นตัวใหญ่ไว้ก่อน อ้วนไว้ก่อนเรา อ้วนไว้ก่อน อ้วนไว้ก่อนนะครับ เดี๋ยวมาดูท่าที่3ของเรานะครับ ท่าที่3เป็นการระเบิดนะครับ ผมก็ยังไม่ระเบิดนะครับ ตอนนี้เรายังไม่ระเบิดนะครับ ท่าที่4เป็นอะไรเอ่ย เป็นการจัมป์นะครับ ไปแล้วครับจำไปแล้วครับโอ้ตอนนี้เราเริ่มบุกจู่โจมฝ่ายสีแดงกันนะครับ ใหญ่ไปอีกครับ เราเรียก นี่ครับออกมาแล้วออกมาแล้วครับขยายไปครับขยายเผ่าพันธุ์ฮะ ขยายเผ่าพันธุ์เกมนี้เราน่าจะ ได้เปรียบครับเนื่องจากทำเลด้วยนะครับเราอยู่สูงนะครับ นี่เราก็ปล่อยให้มันโตไปนะครับ จำไป แยกตัวไปครับนี่จำไปแล้วครับจำไปแล้วนะครับ ท่าที่4ผมยังไม่มีนะฮะ ไปครับ แตกตัวไปเรื่อยๆครับเรา นี่แตกตัวไปโอ้โหดูกระโดดครับนี่เป็นไงยังไงยิงปืนใหญ่ ส่งไปดิ ไปครับ ลอยไปแล้ว โอ้ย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  โอ้ยโหขยายได้นะฮะตอนนี้ นี่ สีน้ำเงินดูมีภาษีดีเหมือนมันเล่นง่ายกว่านะครับผมว่านะ แต่เดี๋ยวถ้าจับทางได้ผมว่ามันจะมี อะไรที่แตกต่างกันในแต่ละตัวละครแน่นอนนะฮะ เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับตรงนี้เขาอยู่ได้แค่ใต้นี้เองนะครับเขาจะขึ้นมาไม่ได้ยังไงเกมนี้เราก็ น่าจะชนะนะครับ ไปครับเบียดไปครับ เบียดไปครับ เรามีถึง250กว่าตัวนะครับเบียดไปเรื่อยครับ เบียดไปครับ เรียบร้อยนะฮะ ชนะไปเลยโอเค ก็จะได้มี ค่าเหรียญต่างๆนะครับค่าถ้วยด้วยนะครับนี่แล้วก็จะเป็นด่านนะในหน้าหลัก โอ้มีเยอะเหมือนกันนะครับทุกคน รับของหน่อย นี่ครับก็ยังไงถ้าชอบก็ฝากกดติดตามผมเลยครับผมมีเกมสนุกๆ <laughs> นะครับผมไม่ค่อยจะเล่นเกมตามกระแสเขาเท่าไหร่นะครับ ก็จะมีการอัพเลเวลได้นะฮะ ตอนนี้เราก็จะอัพไปเลเวล4ไปเลยกันนะครับทุกคนนี่เราจะได้ท่านี้มาแล้ว นี่ผมอัพให้ดูกัน ตัวแดงก็อัพได้นะครับตัวแดง พออัพได้แต่เหรียญไอ้นี่หมดแล้วนะครับ เหรียญหมดโอ้โหก็ก่อนจะอัพก็ ทุกคนก็ลองดูนะครับว่าเล่นตัวไหนนะครับชอบตัวไหน แต่เล่นเพื่อความเพลิดเพลินได้ดีเลยทีเดียวนะฮะเกมนี้ มาเล่นกันอีกสักตานะครับ ตาที่3ลิงก์ดาวน์โหลดอยู่ใต้คลิปนะครับ เดี๋ยวผมทิ้งไว้ให้เหมือนเดิมแล้วก็ไปโหลดเล่นกันได้เกมฟรีนะครับ มา สไลด์เหรอสไลด์ท่าใหม่เลย สไลด์อะไรวะ มันสไลด์อะไรวะ เดี๋ยวนะ เอ้าไปไหนอะโอ้ยโอ้ยโอ้ย อะไรของเขาอะ ทำไมมัน ออกลูกออกหลานเยอะจัง จริงๆเรามีระเบิดด้วยนะครับทุกคน ระเบิดในท่าที่3นะครับ เราสามารถไปแตกหน่อระเบิดได้ฮะ เฮ้ย นี่เขาระเบิดใส่เรานะครับ เขาระเบิดใส่เรานะครับ ไปครับ แตกตัวใหญ่ไป เอาทำไมไปทางนั้นล่ะ ขอกระโดดหน่อยนะ แต่ผมก็ยังไม่ค่อยเข้าใจนะ กระโดดอะไร กระโดดอย่างนี้เหรอ โอ้มันกระโดดถอยหลัง ผมลากตรงๆมันก็ยังกระโดด เฮ้ย ตอนนี้เขาเริ่มมาเยอะนะครับ ตัวสีม่วง มันดันเรานะครับ เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะ มาดิ ก็มาดิครับ ก็มาดิครับ เรียบร้อยแล้วครับ แตกไปครับ ไอตัวนี้มันตัวใหญ่นะครับ เราต้องอัพใหญ่ขึ้นกว่านี้อีก จบครับ <laughs> อันนี้เก็บ เหมือนตัวเล็กกินตัวใหญ่นะครับ โอ้ย อัพแรงด้วย สุดยอด นี่มันมีแรงด้วยเลยเนี่ยนะฮะ มันช่างเพลิดเพลินซะจริงๆนะครับ อีกสักตาดีไหมเนี่ย นี่ก็มีเก็บ mission กันไปนะฮะ เพลิดเพลินกันเลยทีเดียวเชียวนะฮะ มีตัวอะไร เดี๋ยวเล่นตัวแดงอีกสักตาแล้วกันนะครับ อัพได้ไหมเอาไม่พอ มา ตอนนี้เรามีแค่2ตัวนะครับ นี่ดูของเขาครับ โอ้ย อย่างเท่ ถ้าตัวแดงเราดูตัวแดง อยู่เฉยๆมันจะอ้วนนะฮะ มันจะโตมันเอง บุ๊กนี่นะฮะ เดี๋ยวผมปล่อยให้มันโตก่อน อันนี้เราก็ฟันมันจึ๊ก จึ๊ก เราอยู่ต่ำกว่าเพื่อนเลยนะครับตอนนี้ เรามีท่ากระโดดนะครับเดี๋ยวผมจะไม่รู้จะกระโดดไปไหนนะครับมันลงมาแล้ว นี่ครับเขาตกมาโดนเรานะครับเราตัวเราใหญ่กว่าเขานะครับเหมือนเรากินเขาได้นะ ผมจะลองกระโดดดูนะครับ ใจจริงผมอยากจะขึ้นไปตรงนู้นมากกว่านะเดี๋ยวแตกตัวนี้อะ ยังไงต้องขึ้นไปข้างบนสักตัวนะครับไม่ขึ้นยังไงผมก็แพ้ แต่เข้ารูก่อนแล้วกันเข้าช่องนี้ก่อนนะ ขึ้นยังไงวะ งั้นดูด ขึ้นไม่ได้งั้นดูดโอ้โหเป็นไงครับก้าวร้าวไหมครับ ดูดครับดูดเขาลงมา โดดครับ ขอขึ้นไปอยู่ข้างบนหน่อยโอ้โหขึ้นไม่ได้นะจังหวะนี้ ขอโดดอีกที ครับ เดี๋ยวนะครับ ดูดได้ไหม ดูดได้ไหม เขาทำเลดีอะครับเขาทำเลดีกว่าเรา ไป กระจายหน่อยโอ้ยขออยู่ด้วยโอ้ยเสร็จแน่เลย มันเล็กไปนะครับตัวเนี้ย ตัวนี้มันเล็กไปนะครับเดี๋ยวก่อนนะผมนึกก่อนนะ ผมต้องส่งคนไปช่วยเนี่ย เหลืออีก30 กว่าวินะครับตอนนี้ เราตั้ง4ดิ ไป ผมขึ้นมาแล้วครับผมขึ้นมาแล้วทุกคน แล้วยังไงต่อ ดูดครับดูด โอเค ดูดครับ โอ้โหโอ้โห ยังไงผมก็มีตัวนี้ทิ้งไว้ข้างบนแล้วนะครับโอ้โหฟุกเฉย โอเคโอเคนะเอ้ยดู นี่โอ้โหยังเท่นะครับ จังหวะนี้อย่างสวยครับท่านผู้ชม มันสนุกเร้าใจจริงๆเลยนะครับเกมนี้ นี่มันขึ้นให้เติมเงินอยู่เรื่อยฮะ <laughs> ใครชอบก็ไปโหลดมาเล่นกันได้นะครับสำหรับคลิปนี้พ่อบ้านเล่นเกมขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ